สวัสดีครับมาวันนี้นะครับทาง Srirachacamp นะครับจะนำเสนอนะครับสินค้านะครับเป็นแผ่นรองนอนในเต็นท์นะครับแผ่นรองนอน Karana นะครับตัวนี้ยี่ห้อของ Karana นะครับตัวนี้นะครับความหนาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับเนาะความกว้างยาวเขาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบคูณสองร้อยเซนติเมตรนะครับเนาะเจ็ดสิบคูณสองร้อยเซนติเมตรนะครับเดี๋ยวผมจะแกะมาให้ดูตัวอย่างนะครับเดี๋ยวจะเอาสีเขียวนะครับแกะมาให้ดูแล้วกันนะครับคือมันลักษณะเหมือนกันเลยนะครับผมเป็นแผ่นรองนอนตัวนี้นะครับแผ่นรองนอนตัวนี้สามารถที่จะช่วยให้ลูกค้านะครับไปนอนในเต็นท์นะครับบางทีเราไปนอนในเต็นท์เนาะบางทีแบบ นอนโดนหินนะครับหรือพื้นที่มันไม่ได้ระดับนะครับตัวนี้จะได้ช่วยให้ลูกค้านะครับ นอนได้อย่าง สบายเลยนะครับตัวนี้นอนได้คนเดียวนะครับนอนได้คนเดียวนะ นอนได้คนเดียวนะครับ ก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้เลยนะครับผม ลักษณะแบบนี้นะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณนะครับสองร้อยนะครับความกว้างอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตรนะก็จะมีตรา Karana อยู่นี่นะครับมีสายรัดให้ด้วยนะครับตัวนี้เป็นพับเก็บได้นะครับเนาะตัวนี้ความหนานะครับด้านข้างนะครับด้านข้างตัวนี้จะเป็นซิปนะครับซิปตัวนี้สามารถที่รูดรูดยาวได้เลยนะ รูดยาวได้เลยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับเป็นยาวมาแบบแบบถึงพื้นถึงด้านล่างเลยนะครับผม ด้านในนะครับก็จะเป็นฟองน้ำแบบนี้ นะครับผมเป็นฟองน้ำแบบนี้นะ ฟองน้ำหนามากนะครับตัวนี้นะครับซิปแข็งแรงนะซิปแข็งแรงซิปแข็งแรงนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่นะครับใครอยากได้นะครับเอาไปนอนในเต็นท์นะครับมันช่วยได้หลายอย่างนะครับทำให้เราไม่ปวดหลังด้วยนะครับบางทีเรานอนโดนหินโดนพื้นที่ไม่ได้ระดับนะครับตัวนี้จะช่วยให้ลูกค้านะครับนอนได้อย่างสะดวกสบายนะครับพับเก็บง่ายนะครับจัดเก็บง่ายน้ำหนักเบานะน้ำหนักไม่ถึงหนึ่งกิโลนะครับตัวนี้ไม่ถึงหนึ่งกิโลนะครับก็ยังไงนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับสินค้าเรามีเยอะแยะเลยนะครับที่เซ็นทรัลศรีราชาก็มีนะครับเก้ากิโลนะครับสักสามสาขาเลยนะครับ นะครับเนาะก็ยังไงก็เข้ามาดูกันได้นะครับเดี๋ยวดูราคากันนะครับราคานะครับก็จะติดอยู่นี่จะมีป้ายของเรา นะครับป้ายทางร้านของเรา อยู่ด้านนี้นะครับราคาจะอยู่ด้านหลังเนาะราคาอยู่ที่ประมาณแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับไม่ว่าสีไหนนะไม่ว่าสีน้ำเงินหรือว่าสีเขียวนะครับราคาอยู่ที่ประมาณแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับสนใจนะครับสินค้าของเราก็เข้ามาดูกันได้นะครับหรือว่าสอบถามเข้ามาใน ในเพจของเราได้นะครับเพจ Srirachacamp นะครับผมเนาะส่วนทางการติดต่อนะครับ เรามีหลายช่องทางนะครับทางเพจนะครับเพจ Facebook นะครับทาง ไลน์ แล้วก็ทาง TikTok นะครับทาง TikTok ของเรานะครับเราจะ แปะลิงก์นะครับในหน้าโปรไฟล์ไว้กดเข้าไปดูได้เลยนะครับผมเนาะสอบถามนะเขาจะมีแอดมินนะครับน้องแอดมินเขาจะตอบคำถามของลูกค้านะครับหรือว่าจะสั่งซื้อสินค้าก็สั่งซื้อกับแอดมินเราได้เลยนะครับโอเคครับวันนี้ มาดูนะครับแผ่นรองนอนตรงนี้ของเรานะครับผมเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ